วิ่งมาแล้วอ้าว เปิดเลยข้างในมีอะไรมั่ง
ว้า
ว้าว
ว
ชอบไหมคะต้นหนาว
กลับมาโอ้โห มาเย้เย้ เย้
เอาแล้วนะครับตอนนี้ลูกๆผม ตื่นกันแล้วนะครับทีนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์แกโดยการเรียกแกมาเปิดกล่องนะครับให้แกลุ้นเอาว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ตามมาเลยครับ ต้นหนาว กัปตัน
อ้าว
มานี่เร็วพ่อให้เปิดอะไรเร็วมานี่เร็วพ่อมีอะไรจะให้มาเร็วมาเร็ว
ไปดูไปดูของขวัญวันเด็กกันเลย
ของขวัญวันเด็กจ้า วิ่งมาแล้วอ้าว เปิดเลยข้างในมีอะไรมั่ง
ว้า
ว้าว
ว
ชอบไหมคะต้นหนาว
กลับมาโอ้โห มาเย้เย้ เย้ ขอเย้ ขอเย้ ขอเย้
กัปตันชอบไหม
โอ้ ตายแล้ว
ต้นหนาวคะมันคืออะไรคะเนี่ย
แกะเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
พ่อแก
แกะเองสิ ไหนมีอะไรอีกบ้าง
แกะได้แล้วของหนู
หนูชอบอันนี้เหรอ
ใช่
มันคืออะไร
มานะ
คุณหมอ กัปตันล่ะลูก อ้าวรถนี้พ่อขอเลยไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่
ไม่ให้ ไม่ให้พ่อก็ไม่เอา
ว้าวนี่
อะไรอะลูก
ขอแรง พ่อนี่ขอแยกเก็บไข่ พ่อ กินสปา สปา นี่พ่อแก
กัปตันแกะให้น้องหน่อยลูก
แกะอะไร
แกะของเล่นเนี่ย
อันนี้เหรอ
ครับผม
ไม่รู้ว่าไม่ได้แกะแต่ก็ว่า ตรงนี้เหมือนมีรอย เย้ พอแล้ ร้อนหนาว พ่อเช้าขอแย้นะ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
สนามนี้
เอาเลยโลโก้ไป
ตอนนี้
อะไรอะคะ
เนี่ย โกโก้
โกโก้โลโก้
พ่อโกโก้ที่ขอแย้
อ๋อ
ต้นหนังพูดยังไม่เป็นเหรอพ่อ
โอ้โห
แล้วอันนี้ล่ะหนูชอบไหมต้นหนาวเนี่ย
ตาตาตอนอ่ะ
ขอบขอบคุณครับพ่อหรือยัง
ยู อันนี้
กัปตันขอบคุณครับพ่อหรือยัง
นี่ พ่อนี้ เดี๋ยว
โอ้โห กระจายเต็มบ้านเลยตอนนี้
ก็กระจาย
กัปตันหนูแก่อะไรอะลูก
เนี่ย
โอ้โหแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ จะเล่นได้สักกี่วันอันนี้ใส่ใส่ลูกบอลช็อกโกแลตเนาะแล้วก็หมุนกินได้เลย
โอเค ให้พอแย่งานตาม
อ๋อ ค่ะ ผมก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าพูดอะไร พยายามจับความหมายอยู่
เดี๋ยวมา มูนี่
ไปเลย
โอ้โห
รับต่อ
ไง
โอ้อันนี้นะครับกล่องนี้แกะออกมา
พ่อ แกออกมา
อือหือ
พ่อ
กับ
นี่ ไอ้คอยแย่งกินซา
กับ
พ่อ คอยแย่งซายอง พ่อ
ใช่เหรอ
ซายองนี่ฮะตาตา
สไลเดอร์
อือฮะ ตาตา ซายองยี่ฮานอ่ะตาตาฟังเนี่ย แล้วฮะ ฮะ ย่า โอ้โห
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยรถแมคโคร โอ้
โอ้
ทำออกมาได้สวยนะครับคันเล็กกระจิตริด มีเครื่องบินด้วย โอ้เฮลิคอปเตอร์
มากับเจ
เนี่ยครับสภาพของคนเพิ่งตื่นมันก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ
เบเยเยเยชอยาบ้านโอโย กองบีม กองบีมหอม
อันนี้เราลูกหนูไม่แกะดูเหรอกัปตัน นี่ ไม่แกะดูเหรอ แล้วไอรอนแมนหนูไม่ชอบเหรอลูก
พ่อแก
แกะดูที่ข้างในมันเป็นยังไงแกะให้พ่อดูหน่อยเหรอ
พ่อแก พ่อแก
อันนี้แกะแล้วนี่หนูเอาออกได้เลยค่ะเอาออกไม่ได้เหรอ
ไป
แกะแค่นิดเดียวก็ได้แล้ว
ตาม ตาม
โอ้มันคืออะไรอ่ะ
แม่นี้
อ้าวตอนแรกพ่อนึกว่ามันจะเป็นหมวกไอรอนแมน
ชิยา แม่ ชิยา
ไม่ใช่นะครับ
นี่
เหมือนกับว่ามันจะเป็น
ชิยา
กระปุกออมสิน
พ่อ
ข้างในกระปุกออมสินมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าหนูลองแกะดูซิ
มันไม่มีมันแกะไม่ได้
ฮะมันแกะไม่ได้เหรอ
แกะไม่ได้
อ้าวเหมือนพ่อส่องดูข้างในมัน เหมือนมีของอยู่ข้างในเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยลองแกะดูซิมันมีอีกไหม ใช่ไหม
อืม มันแกะแกะแกะนี่
เดี๋ยว อ่ะคุณแม่มาจับกล้องให้หน่อยครับ
พ่อนั่ง
เหมือนมันมีอะไรเนี่ย
ยาย
มันเปิดยังไงเอ่ย
ยายา
ใช่ค่ะ
ต้นหนาวนี่อะไรอะคะ โอ้โห
พ่อก็แกะไม่ได้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้มันแกะยังไง
อุ๊ย โอ้โห ใส่ดีๆสิคะ
ไม่ เอาไว้
อ๋อ เหมือนข้างในมันเป็นแผงวงจรนะ
คุณหมอ
เอาไว้ใส่ถ่าน
เจอ
เลยดูไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องลองใส่ถ่านดูนะครับ แล้วถ้าเกิดเราหยอดกระปุกแล้วมันจะเหมือนมันเป็นกระปุกออมสินด้วยหยอดแล้วเราจะแกะมันตรงไหนไม่รู้สงสัยได้ทุบทิ้ง อันนี้ก็กำลังประกอบเลยครับกำลังประกอบลานบินและลานจอดรถอยู่
แก น่ะ
อันนี้เริ่มแกะคุณหมอละ
พ่อ
อ้าวเมื่อวันก่อนหนูบอกอยากได้ชุดถ้วยชาไม่ใช่เหรอลูก
แก ตอนนะ พ่อแก
ไม่สนใจแล้ว
พ่อแก
แกะอะไร
แกเล่นตอนนะ
แกะโดนัท
ปานะ
ให้พี่กัปตันแกะให้ก่อนค่ะ
หมูมุม
อ่ะ
กับ
พี่กัปตันแกะให้น้องหน่อยเร็ว
หาง
ดูก่อนว่ามันเจ็บจ้ะ
พ่อพ่อ กระดานจะรอ ทำ
อะไร
ชาลัง วิว บอมบีมีหาง วิว วิว ลมฟิว อะไรชิง กระตานไอชิง
ไม่มีอะไร
หนูก็แกะสติกเกอร์ขาวๆออกก่อนสิลูก เทปที่มันติดอยู่อะนั่นแหละแกะออกเลย
สองอันน่ะหนูแกะไม่ได้แต่ถ้ามีอันเดียวหนูแกะได้อยู่
รถ รถของคุณพ่อ ไม่ใช่ของคุณพ่อลูกๆไม่ให้นะครับ
ยิงยิงอ่ะ ว้าว
ว้าวมาแล้ว
โดนั ท
กำลังต่ออยู่แก
พอแก พอแก เย้
เต็มบ้านครับวันนี้ กระจายไปทั่วเลยครับ อืม
นี่ไง พัดพัดดี ว้าวผัดดี ว้าว กระต่ายไอศครีม พ่อ หนูไอติม
ใช่เหรอ ใช่ไอติมไหม
ใช่อีแก้วไอติม
โอ้โห
หนู ไอติม มีไอติม กระต่ายไอติม พ่อกระต่ายไอติม
ค่ะ
เอาพ่อเอาอย่างน่ะพ่อแก พ่อแกบอมบีมไอติม
อืม
ตาไนไอติม พ่อแก พ่อ
ทางโน้นก็ขมักเขม้นในการประกอบมากเลยนะครับ
พ่อ แก
กัปตันเหมือนพ่ออยากดูอันนี้เลยอ่ะลูก หนูแกะให้พ่อดูหน่อยสิ
พ่อนี้พ่อแก
สวย หนูจะแกะรวมกันเลยเหรอ
โอเค ก็ตั้งก็แก พ่อไอติม พ่อแก พ่อแก
โอเคเดี๋ยวพ่อแกะให้
นะพี่โดนัทแกหาม โดนัทแกหามหามีโดนัทจีจีมาข้อหนูโดนัท
โอเคแกได้แล้วแกเป็นอิสระ
แกะได้แล้วเนี่ย โอ้โห
ให้ประกอบ
ประกอบอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ต้องประกอบ
โอ้ย จะประกอบได้ไหมเนี่ย
มันมีอันนี้อยู่ แต่
อ๋อ มีตัวอย่างให้ประกอบ หรือมันเป็นสติกเกอร์นี่
โอ้ยรู้เลย
พ่อแก พ่อฟอไม้
มาพ่อแกะให้ค่ะ
พ่อแก พ่อไม้
อ่ะต้นหนาว
โอ้โห
กระจายเต็มไปหมดเลยครับ
อันแค่
อันนั้นประกอบได้ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย
แค่หรอ
จะเสร็จไหมวันเนี้ย
กระเป๋า ไอ้กระเป๋า
ซาลาเปา
มีกระเป๋ามี กระเป๋ากระทางมีกระเป๋า มีกระเป๋า
กล่องนี้แกะออกมาเป็นกอง นี่นะครับ โอ้โห เป็นรูปอะไรมั่งเนี่ย รูปกระต่าย ไม่ใช่รูปกระต่ายรูป กำปั้นรูปชูสองนิ้ว
ขาย
ไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะ
โอ้โห กล่องนี้นี่ ของ
อ๋ออยู่นี่นี่เอง โอเค
ไอ
โอเค
เรียงแล้วครับ เสร็จแล้วเอาไปนึ่งเหรอลูกต้นหนาว ถามด้วยก็ไม่ตอบ เอานะครับ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย